ของในปัจจุบันตอนนี้มันถูกออกแบบมาให้เสียง่าย พังเร็ว แล้วก็ส่งเสริมให้คนโยนมันทิ้งไป เพื่อจะได้ซื้อของใหม่ตลอดเวลา มันคือกลไกในการออกแบบให้หมดอายุขัย หรือว่าเราเรียกว่า Planned Obsolescence นะครับ เป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยซื้อของใหม่ ไม่ซ่อม ไม่ใช้ซ้ำ ของมันเลยผลิตในราคาถูก ไม่ได้ออกแบบมาให้ทนทาน อันนี้ผมมองว่าผมไม่โทษผู้บริโภค ผมโทษในระบบเศรษฐกิจที่มันถูกออกแบบมาให้เป็นเช่นนี้ มันถูกออกแบบมาให้เราเปลี่ยนมุมมองความคิด เปลี่ยน mindset ให้เราเลือกที่จะซื้อของใหม่นะครับแทนการซ่อม มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขยะมากขึ้นเยอะมาก เกิดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิตสินค้าต่างๆ เพื่อฟีด การซื้อของใหม่ตลอดเวลาของผู้บริโภคของระบบเศรษฐกิจ ขยะอิเล็กทรอนิกส์อย่างมือถืออย่างเงี้ยเราใช้แค่ สองถึงสาม ปีเราก็โยนทิ้งไปละ ซึ่งไม่ใช่เพราะว่าเราอยากโยนมันทิ้งไป แต่ว่าบางครั้งมันดูออกมันเสียเร็วขึ้นนะครับ หรือว่าเราอัปเดตซอฟต์แวร์ได้แป๊บเดียว ก็หมดอายุขัย เพราะฉะนั้นการที่เราจะลดปริมาณขยะเหล่านั้นได้เนี่ยเราก็ต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบ นโยบายที่จะส่งเสริมให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้สินค้าเหล่านั้นได้นานยิ่งขึ้น เวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยมันก็เลยกลับมาเรื่องของการออกแบบนโยบายเพื่อส่งเสริมสิทธิ์ในการซ่อม สิทธิ์ในการที่เราจะผู้บริโภคที่จะใช้ซ้ำได้นานขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต่างประเทศตอนนี้เขาก็ได้มีการผลักดัน มาหลายปีแล้ว การผลักดันตอนนี้ก็เกิดขึ้นจากกลุ่มผู้บริโภคเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการประท้วง การเคลื่อนไหว เพื่อส่งเสริมเรื่องสิทธินี้ในยุโรปแล้วก็อเมริกา จนทำให้แบรนด์บริษัทยักษ์ใหญ่หลายๆที่เองเนี่ยก็ต้องปรับตัวภาครัฐเองก็ต้องมีการปรับตัว ซึ่งทางยุโรปตอนนี้มันมีพัฒนานโยบายสิทธิในการซ่อมออกมา ก็จะมีการส่งเสริมให้แบรนด์ต่างๆออกแบบผลิตภัณฑ์ทำให้มันทนทานซ่อมง่ายมากขึ้น ต้องจัดทำนโยบายช่วยเหลือผู้บริโภคในเชิงของการซ่อมมากขึ้น ตัวกิจกรรมนี้จริงๆมันเริ่มต้นที่เนเธอร์แลนด์ แล้วก็แพร่หลายไปมากขึ้นจนทั่วโลกตอนนี้มันมี สามพัน กว่าแห่งแล้ว ในไทยมันยังไม่มีการจัด Repair Café เกิดขึ้นจริงๆใน Southeast Asia มันไม่มี Repair Café อยู่เลย เพราะฉะนั้นตอนที่เรามีไอเดียว่าอยากจัด Repair Café เนี่ยเราก็มั่นใจว่าเอ๊ะมันตอบโจทย์กับบริบทของประเทศไทยหรือเปล่า พอเราจัดไปได้ หก รอบเนี่ย สิ่งที่เราค้นพบก็คือว่า ผู้คนเห็นชอบแล้วก็อยากได้กิจกรรม Repair Café จริงๆ เพราะอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ตาม พื้นที่ใกล้บ้านของเขาเหมือนกันนะครับ เราก็เลยตกลงปรงใจว่าโอเคงั้นเราจะผลักดันตรงนี้ต่อ เราก็เลยมีการพูดคุยกับทาง International Repair Café Network แปลคู่มือภาษาอังกฤษของเขาเป็นภาษาไทย แล้วก็เอา องค์ความรู้หรือว่า learning ที่เราได้จากการจัดกิจกรรมนำร่องเนี่ยใส่เข้าไปในคู่มือภาษาไทยของเราด้วย เราก็ได้มีการสร้างฐานข้อมูลเพื่อรองรับเพื่อให้มี Repair Café เกิดขึ้นในประเทศไทยมากขึ้น การจะผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมการซ่อมในสังคมไทยเนี่ยมันจะต้องเกิดการผลักดันไปในเชิงระดับโครงสร้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ภายใต้ Reviv เนี่ยมัน จึงไม่เพียงพอ เราก็เลยมีการตั้ง อีกองค์กรขึ้นมาชื่อว่าชุมชนส่งเสริมวัฒนธรรมการซ่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า Repair Community Thailand ฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังผลิตอยู่และหวังว่าจะปล่อยออกมาในปีนี้ก็คือเกณฑ์การประเมินระดับความซ่อมง่าย ของสินค้า ประเภทต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะใช้เกณฑ์การประเมินเนี่ยมาให้คะแนนแบรนด์ ในเชิงของระดับความซ่อมง่ายนะครับแล้วปล่อยออกเป็นรายงานเปิดเผยต่อสาธารณะ แพลตฟอร์มเชื่อมต่อร้านซ่อมเล็กๆกับผู้บริโภคก็คือบนๆเราหวังว่าจะพัฒนาแพลตฟอร์มนี้ให้ มันขยายมากขึ้นปัจจุบันตัวแพลตฟอร์มวนๆเนี่ยเป็นเชื่อมต่อร้านซ่อมเสื้อผ้า กับผู้บริโภคอย่างเดียวแต่ว่าเราพยายามในเวอร์ชั่นต่อไปนะเราพยายามจะให้แพลตฟอร์มนี้มีร้านซ่อมประเภทอื่นๆเข้าไปได้ซึ่งตัวแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่แสวงผลกำไรก็คือไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ระบบมวลชนก็คือมวลชนเพิ่มร้านซ่อมเข้าไปเองแล้วก็มวลชนใช้ ค้นหาร้านซ่อมการมี Repair Café การมีวนๆแพลตฟอร์มที่เป็นเชื่อมต่อร้านซ่อมหรือว่าการส่งเสริมนโยบายสิทธิในการซ่อมเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนผ่านระบบเศรษฐกิจปัจจุบันที่ส่งเสริมการบริโภคตลอดเวลาเป็น ระบบเศรษฐกิจปัจจุบันที่มองเห็นการเติบโตไม่ได้แม้ที่ไม่ได้มาจากการบริโภคแต่มาจากคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนมากขึ้น